ดูแลตัวเอง เยอะๆเก็บเงินไว้เยอะๆดูแลตัวเองตอนแก่พี่เมฆ
ตอนนี้ยังไม่แก่เลย
เออด้วยนะ เออ
ฮะ
นี่ก็แก่แล้วค่ะ
ตอนนี้ยังไม่แก่อีกเหรอ
ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ โอ้ย
เพราะว่าเราโสดไงเราก็ต้องทำใจ เออ
เพราะเราไม่มีใครไง
ถ้าเรามีคนดูแลเราก็
อือหือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนพี่เมฆ
แต่ว่าเรา เก็บเงินไว้เยอะ
มีเงินก็ดูแลตัวเองได้
ๆเราก็ คุณแม่บอกไม่เป็นไรกินเงินคนแก่เอา
ไม่ได้ ตัดชาติอะไร
เออกินเงินคนแก่
ไม่ทำหรอก
ไม่ใช่หญิง
อืม โอเคได้อยู่
อืม <laughs> ใช่เปล่าวะพี่เมฆมีเหรอรุ่นเนี้ยมีเหรอ
อืม
ขำดิฮ่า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 
ไม่รู้อะไร เขาว่าอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาบอกว่าอะไร พี่เมฆ
มันฉันไปเล่นเซิร์ฟว่ามันกล้าเล่นไหมเหรอ
ไม่อยากจะเข้าเป็นกีฬา
เออไม่อยากไปเล่นที่
สนุกจริง
อืมแต่ว่ามันบอกว่าสนุกมากเพราะเขาบ้านเขาสะอาด
ไม่หรอกไม่สนุก
ไม่ใส่ชูชีพนะเธอ เรากล้าเล่นได้เหรอ
แล้วเราก็ ก็ว่าจะไปเล่นนะนี่ สไลเดอร์
คุยมันตั้งนานหาร้านไม่มีเลย
<laughs> เล่นได้แค่นั้นแหละก็เล่นได้ แค่ เบาๆพอ มากันหรือยังคะสวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วนะคุณพี่บอกเลยว่าจะหมดแล้วจริงๆใครจะเอา 3,500 รีบเลยเพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้ว ก่อนที่จะ ไม่รู้ว่าไงพี่ไม่รู้ว่ามันจะกลับไป 3,800 เหมือนเดิม น่าจะใช่
โอ้สีอะไรเปลี่ยน
อืม ใครซื้ออยู่ 3,800 รุ่นนี้ ตอนนี้มีโปร 3,500 นะจ๊ะ รีบซื้อนะ พี่หนูปล่อยโปรอ่ะมันมีประมาณ 50-60 ลูกนะ แต่ตอนนี้มันน่าจะเหลือแค่ 10 กว่าลูก ใครจะเอาก็ทักเลย สิริวด เปิดรีวิวกางเกงขาสั้นชายล้วน ขายดิบขายดีคุณพี่
ก็มีเหรอ โอเค ครับ ไม่เดี๋ยวไม่เคยคุย
ก็เยอะอยู่นะ เหมือนเดิม แป๊บนึงนะทุกคนโอเคมาแล้วไปจ้ะ โชว์เลยคุณพี่จ๋าใครจะรับกระสอบรีวิวโอ้ยรีวิว 3,500 ได้ทุกตัวเหมือนเดิมนะคะ ป้ายส้มเหมือนเดิมพี่ขาสั้นชายล้วน
เสื้อผ้าร่มป้ายดอกไม้ยังมีไหมครับ
ดอกไม้หมดครับผมผ้าร่มดอกไม้หมดนะคะ นี่ ขาสั้นชายล้วนๆนะคะ ว้าว นี่ สวยเลย ป้ามาแล้ว <laughs> ป้าสวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดีครับ
ป้ามาแล้ว สวยค่ะป้านี่คาโก้ ขาสั้นชายล้วนเขาก็จะมีเวทพอยต์มีคาโก้ มีกีฬา มีเซิร์ฟนะคะคุณพี่ แต่เป็นผู้ชายของผู้ชายนะคะสำหรับป้ายส้ม
เลยครับพูด
ปกติปล่อยอยู่ที่ 3,800 นะคะ ตอนนี้ปล่อยให้ 3,500 เป็นโปร ใกล้หมดโปรแล้วนะคะพี่ ใกล้แล้วเพราะว่าหนูดูสต็อกแล้วมันเหลือไม่เยอะแล้ว
ป้าแป้งคาโก้เยอะนะ
ใครจะเอาก็เอาเลยนี่ คาโก้ ขออนุญาตโชว์คาโก้ก่อน อุ้ยตัวนี้แคมปิ้งหล่อๆ มีเข็มขัดให้ด้วย คาโก้ เวทพอยต์กีฬาคุณพี่ผสมกัน
เหมือน
คัดแยกนะคะ ขายได้ทุกแบบคุณพี่ คาโก้ อู้ อันนี้แบบสายแคมป์โคลัมเหรอ โอ้โคลัมแคมปิ้งน่ารักมาก งานดีนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากเลยคุณพี่ที่จัดโปรเพราะว่าสต็อกเยอะแค่นั้นเองนะคะ
ป้าแป้งคาโก้ลืมเลยลูกนี้
ช่ วงสต็อกเยอะก็เลยทำโปร ใครรับเอาเลยนะจ๊ะ โชว์ให้ดูทุกตัวเหมือนเดิมแคมปิ้งค่ะ เท่ไหม กีฬาก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ เรื่อยๆ
ไม่คาโก้
3,500นะใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยจ้า คะไซส์นะคะ ไซส์ประมาณ 30-38 บวกลบนะคะ ลูกหนึ่ง 45 กิโลประมาณ 150 ตัว 160 ตัวบวกลบประมาณนี้
ป้าแป้งคาโก้เยอะมากเลยนะครับ
ลูกนี้ได้คาโก้เยอะอยู่
รับได้แล้วป้า
ใครชอบก็เอา เวทปอยก็มีค่ะ มันแล้วแต่ลูกพี่บางลูกมันก็จะแบบคะๆกันแล้วแต่ว่าอะไรเยอะอะไรน้อยนะจ๊ะ แต่ว่างานแบบขายได้ทุกอย่างนะคะ ในกระสอบเนี้ย งานดีเลยคุณพี่ ขายดี เป็นสินค้าที่ขายดี อุ้ย หล่อจังตอนนี้ เป็นสินค้าขายดีเลย
อืมใช่
ยีนชาย ยีนชายมีพี่โจ๊กป้ายจับมือกับป้ายแบรนด์ล้วน
ยังไม่มาเลยป้ายนั้นนะพี่
โจ๊กรอป้ายเว็บพอยต์
อีโก้
อ๋อ ไม่ใช่แบรนด์ใช่ไหมล่ะ
อืม
เว็บมันจะแบรนด์ โอ้เว็บพอยต์สวยจัง รอก่อนเตี่ย
คาโก้ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คาโก้ ต้นทุนถูกนะพี่รุ่นเนี้ย ดูดิ เฉลี่ยต่อตัวไม่กี่บาทเอง อุ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยอะ แคมปิ้ง สายแคมป์ ร้อนจังเลย ใครเอาได้เลยนะพี่ส่งวันนี้นะ ใครเอาอะไรรีบสั่งนะ ส่งวันนี้เลย
อืม
คาโก้ คาโก้ดิก คาโก้ดิก
อืม
ดิก ดิก ดิก
ป้าแป้งเยอะนะคาโก้
ป้าเอาไหมป้า สวยนะ รุ่นนี้ป้าซื้ออยู่แล้วประจำ
ลูกนี้คาโก้เยอะอยู่ป่ะ
จองรวมแบรนด์ รวมแบรนด์ แบรนด์ล้วนเหรอ พี่โจ๊ก แบรนด์ล้วน
รวมแบรนด์
อะไรวะ
รวมป้าอีโต้ ร้อยตัว
คาโก้ อ๋อ ได้ ได้ เดี๋ยวบอกเบนซ์ไว้แล้วกัน
บอกแล้ว
เหมือนเดิม
ยังไม่มาเลย เดี๋ยวผมโทรไปบอกพี่ ยังไม่มา
คาโก้ เดี๋ยวบอกให้เหมือนเดิม คาโก้ ไม่ใช่คาโก้ อุ้ยสวยนะ ไอรับเลยนะจ๊ะโอ้ The Knot มาว่ะ The Knot The Knot The Knot Camping The Knot Camping ครับผม The Knot อุ้ยแต่แคมป์ออกดี โอเคป้ารับขอบคุณค่ะ
โอเคครับป้า
ป้าบอกฉันก็ขายอยู่แล้วรุ่นนี้
อืม
ฉันเอาทุกรอบที่มา สวยป้า
เออ
ดาร์ต
ใช่
ไนท์นี่
สวยไม้ตัวนี้ดิ
มียืดสีชายหญิงเกรดเอไหมครับ
มีค่ะ
ไม้ตัวนี้สวย
ไหน มีค่ะ ไนท์บิ๊ก
โอ้คุณมุก
สวูดนะครับ น้องอัน ขายง่ายขายดีคุณพี่ ป้ายนี้ จอร์เดนจอร์เดน จอร์เดนจอร์เดน ไหนครับผมอุ้ย ขายยังไงก็กำไรนะแม่แม่
ทำ
อัมอัม น้องอัมที่เป็นเพื่อนกับน้องโบ เอ้ยอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมีดาร์
ดาร์ต ดาร์ตหล่อๆดาร์ตหล่อๆ อุ้ยเซิร์ฟ
เออ
เซิร์ฟทะเลไปทะลงทะเลใส่ลงเล่นน้ำนะคะ
อัน
น้องอันอุ้ยแบรนด์กีฬาเธอ ดาร์ตอีกแล้วค่ะ เซิร์ฟอันนี้ของอะไร
เวไปแย่งที่เขาไม่ได้
อืม
CK ครับผม
สวยนะ
CK น้องบอกอันนี้น้องบอกดูดิแบรนด์ออกดีนะพวกแบรนด์หรือหัวผ้ามันก็จะมีให้ลุ้นอยู่แล้วนะทุกคน ต้องลุ้นทุกลูกอุ้ย
โอ้โห
ใส่สบายจัง
โอ้อันนี้สวย
เซิร์ฟตัวนี้สวยมากเลย
เออ
เซิร์ฟ ลายแบบ
ใช่ไม่ใส่
มันๆ
เอเว่นเลยป้า
ใส่ไปไหน เฮ้ยแคมปิ้ง แคมป์โคลัมปะ โคลัมครับผมสายแคมป์สายแคมป์โคลัม นี่สวยนะแบบเซิร์ฟลายดอก
วินเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200ถ้าไม่ใช่พื้นที่ห่างไกลนะ
เขาเรียกให้
แป้งหัวเราะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่
โอ้โห สวย
เต็มคันเลยเอาอีกสิป้า
เฮ้ย
ป้าฝากหนูกี่อย่างแล้วยังไม่เต็มคันหรอกโชมี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เดี๋ยวจัดให้ให้เต็มคัน
ตามหลังไปส่งให้
ป้าบอกยังไม่เต็มคันเลยของป้า
เดี๋ยวผมตามไปส่งให้ชัยนาท
เอาอีกก็ได้ป้า
ก็พยายามเนาะ
สัก2 คันไหมล่ะ
เหนื่อย ไม่อยากเล่น
มาเลยใครจะเอาอะไรมาเลย วันจันทร์หยุดนะคะ
หน้าบ้าน
โดนไปแล้ว
มีที่กางเต็นท์นะปะ
พรุ่งนี้เปิดป้าแต่วันจันทร์หยุด ป้ามาวันไหนบอกนะ จันทร์หยุดนะจ๊ะ13เขาหยุดทุกปีเนาะ เพราะว่าอะไรพี่เพราะว่าขนส่งก็ปิดหมดเลย ปิดกันหมดแถวเนี้ย หนูก็เลยถ้ามาเปิดก็นั่งไม่มีเพื่อน ผ้าเวทปอยสวยๆเลย ถ้าซักนะพี่ก็ยิ่งสวยนะรุ่นเนี้ย
มันเหมือนแมวไม่ใช่กางเกง
รุ่นนี้สวยนะ ผ้าดีจัง
นั่นแมวนะไม่ใช่กางเกง
รุ่นนี้ยังมีสต็อกอยู่นะคะ คาดว่าน่าจะไม่ถึง20ลูกแล้วน่าจะเหลือแค่ประมาณ10กว่าลูก รีบได้รีบนะทุกคนเพราะว่ามันไม่รู้จะต่อไม่รู้เขาจะต่อโปรให้ไหมนะ ถ้าไม่ได้ต่อโปรให้ก็กลับไป 3,800 เหมือนเดิมตัวนี้หล่ออเมริกัน เวทปอย เนี่ยสวยนะ ผ้าเวทปอยอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
ไหนเฮอเหล โชว์ได้ทุกตัวนี่แบรนด์พวกแบรนด์อย่างเงี้ยพี่ผ้าเขาดีนะ
เลยหันมองหน้าดีกว่า
เนี่ยใส่สบายแบบ ลำลองนะคะ
อุ้ย
เฮอมาอีกตัวเฮอเหลเฮอเหล
นี่ อ้าวไม่ใช่เหรอ
ลินินเหรอ
นี่
ผ้ากีฬา
ลินิน
ลินิน
ลินินผสมคอตตอน
โปรอยู่ 3,500 นะพี่ปกติ 3,800
คาโก้ด้วยนี่ น่าใส่สบายลินินคอตตอน
ถ้าเอาตอนนี้ 3,500 นะ ใกล้หมดโปรแล้วแหละมั้งรู้สึกไม่รู้เขาจะต่อโปรให้ไหมนะบอกก่อน นี่เซิร์ฟ ใครรีบได้ก็รีบเลยจ้า CK ตัวนี้คาโก้ CK คาโก้ วันนี้ส่งได้ทุกคน วันเสาร์ส่งได้ เพราะว่ามีคนถามมาหลายคนว่าแบบเสาร์อาทิตย์ปิดไหมจริงๆขนส่งเขาหยุดวันอาทิตย์แหละวันเสาร์ก็ยังส่ง นี่ด้านหลังก็ แพ็คไว้แล้วนะคะออเดอร์
วันนี้มีเปิดยืดเกรดเอไหมคะ
ไม่มีจ้าวันนี้ไม่มีเปิดจ้า ทักขอดูรีวิวได้เลยนะ เพราะว่าที่โกดังมีรีวิวให้ชมนะคะ มีคลิป มีลิงก์รีวิวให้ชมค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดตลอดเวลานะ จะมีคลิปอยู่นะจ๊ะ จะมีแบบว่าคลิปให้ดูด้วยย้อนหลังอะ ในต็อกนะคะ แล้วอย่างบางร้านเขาจะไลฟ์สดอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ เขาจะไม่ได้มีคลิปให้ดู แต่ว่าที่โกดังอะจะมีแบบเก็บคลิปไว้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ทักมานะ
พารา
หูสวยมาก
พาราเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เหรอ อันนี้ 3,500 นะ หูดูดิ สวยๆเลยนะคะ ใครรับกระสอบใหม่แคปเลยนะ รีวิวขายแล้วนะจ๊ะ 3,500 นะ รีบซื้อก่อนหมดโปรเลย